ให้ดูว่าแต่ละเล่มเขาว่าอย่างไรนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับข่าวสดนะฮะให้ดูข่าวสดตรงนี้ ข่าวสดก็บอกว่ามติพลิกนะฮะทหารเสียงแตกจริงๆแล้วทหารไม่ได้เสียงแตกนะครับทหารค่อนข้างเคลียร์ว่าจะไม่ถอดถอนแต่ว่ามีบางสายที่อยากถอดถอนก็คือเป็นสายที่ ต้องการจัดการต้องการล้างแค้นหน่อยนะฮะทหารก็ไม่ได้เสียงแตกเท่าไหร่ถ้าดูในภาพรวม ดูเดลินิวส์นะฮะผมยกขึ้นมาต่อเลยนะฮะสนช ถกลับกว่า 3 ชั่วโมงมติ87 ต่อ 75 87 ต่อ 75 หมายความว่าอย่างไรหมายความว่ามีคนไม่ไปโหวตเยอะ แล้วคะแนนเสียงก็ไม่น่าจะถึง3 ใน 5 ที่จะถอดถอนจริงเพราะฉะนั้นเมื่อรับไปก็อาจจะไม่มีผลอยู่ดีนะฮะ สนชรับถอดถอนนะครับคมชัดลึกก็เด่นประเด็นนี้ นะฮะถ้าดูไทยรัฐนะฮะก็หมกมุ่นกับเรื่องเดียวกันนะสนช มติ 87 ต่อ 75 นะฮะ ส่วนไทยโพสต์ไปอีกมุมหนึ่งเลยก็คือบอกว่า สนชท็อปบูธโดดร่มนะฮะ ประเด็นนี้เนี่ยถ้าผมวิเคราะห์ต่อก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ยทหารสัญญาณชัดเจนนะทหารไม่ได้เสียงแตกทหารสัญญาณชัดเจนก็คือว่า ไม่ถอดถอนและเป็นสิ่งที่ถ้าเขาวิเคราะห์ตามเนื้อผ้าเอาตามกฎหมายเนี่ยก็วิเคราะห์ได้ตรงประเด็น ก็คือว่าปปช. มีกฎหมายปปช.มีอำนาจในการส่งเรื่องมาที่สนช.อันนี้ถูกต้องอันนี้ไม่มีใครเถียงแต่ว่าสนช.ไม่ได้มีอำนาจนี้ไม่ได้มีอำนาจนี้ด้วย วัฒนธรรมทางการเมือง custom law วัฒนธรรมทางกฎหมายและก็ไม่ได้มีอำนาจที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวเลยด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็กลับมาที่ตรรกะเดิมที่ผมบอก คือรัฐธรรมนูญนี้ถูกฉีกไปแล้วเสร็จแล้วคุณจะมาเอาผิดกับกลุ่มคนที่พยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ตั้งแต่แรกซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ ประหลาดนะครับ